ถามคนสำคัญในวันนี้ดีกว่าเนอะใครดีถามใครดีนะ ขึ้นมาถามกันไหมสักคนหนึ่งได้ เดี๋ยวผมเป็นตัวแทนถามให้ ถามคุณวินนิดนึงนะครับผม อันนี้เป็นโปรเจกต์แรกเลยไหมที่เป็นระดับ international ที่ได้มาร่วมงาน
ครับ ใช่ครับเป็นโปรเจกต์แรกเลยครับ คือจริงๆ อย่างที่แฟนๆ จะรู้กันอยู่แล้วนะว่าความฝันของผมเนี่ย ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งมีโอกาสเนี่ยผมอยากจะทำโปรเจกต์หนึ่งหรือว่างานในชิ้นหนึ่งเนี่ยที่เป็นระดับ international ให้ได้ครับ แต่ว่าวันนี้ก็คือมาถึงแล้วก็รู้สึกว่าดีใจมากๆ แล้วก็รู้สึกภูมิใจมากๆที่เป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์นี้ครับ
ในเรื่องรับบทเป็นตัวละครชื่อปริน อยากให้บอกแฟนๆนิดนึงว่าปรินเนี่ยมีลักษณะมี character ยังไงในเรื่องบ้างครับ
ปารินเนี่ยครับจะเป็นคนที่เติบโตมาในครอบครัวที่ฐานะดีมากๆครับแล้วก็จะถูก spoil มาตั้งแต่เด็ก แต่ว่าวันหนึ่งแม่เขาหายไปเขาเลยต้องบินไปที่ฮ่องกงเพื่อไปตามหาแม่ครับ แล้วก็พบกับนางเอกที่นั่นครับ
แล้วถามหน่อยว่ามีความยากง่ายขนาดไหนสำหรับบทนี้ บทปริน
โอ้ผมว่ายากมากๆคือเรื่องแรกที่ว่ายากที่สุดเลยผมว่าน่าจะเป็นเรื่องภาษาด้วยครับเพราะว่าจริงๆเรายังไม่เคยแบบว่า